สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้นะคะคุณครูจะมาพูดถึงเรื่องการรับส่งสิ่งของขณะที่ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการส่งสิ่งของให้ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้คุณครูจะพูดถึงผู้ชายก่อนนะคะในส่วนของผู้ชายเราจะเดินถือสิ่งของคือถ้าเป็นของที่มีขนาดใหญ่เราจะถือสองมือแต่ถ้าเป็นสิ่งของที่มีขนาดเล็กเราจะถือมือเดียวอยู่ในระดับประมาณหัวเข็มขัดนี้นะคะ แล้วจากนั้นให้เดินเข้าไปหาผู้ใหญ่ ในห่างพอประมาณแล้วจากนั้นนะคะให้ ก้าวเท้าขวาแล้วก็ย่อเข่าลงค่ะแล้วยื่นของออกไปโดยที่เข่าซ้ายจะชิดกับ ข้อเท้าขวา นะคะฝ่าเท้าลงเต็มพื้นจากนั้นยื่นของออกไปนะคะเมื่อผู้ใหญ่รับแล้วนะคะให้ถอยเท้าขวากลับมายืนตรงแล้วก็ไหว้ระดับที่สองค่ะเป็นการทำความเคารพ ก็เป็นอันเสร็จจากนั้นก็ถอยหลังกลับเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันเลยนะคะ ต่อไปในส่วนของผู้หญิงนะคะในการส่งของ ส่งสิ่งของในขณะที่ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้นะคะ อ่านักเรียนดูเลยนะคะผู้หญิงจะเข้าไปเดิน ในระยะที่เหมาะสมนะคะจากนั้นผู้หญิงจะแตกต่างจากผู้ชายนะคะตรงนี้โดยที่ผู้หญิงจะก้าวเท้าขวาไปพร้อมย่อตัวนะคะ เข่าซ้ายจะชิดกับ ข้อเท้าขวาแต่ เท้าขวาของผู้หญิงจะ ยกขึ้นเล็กน้อยตามตามภาพหรือตามคลิปเลยนะคะ โดยไม่แนบสนิทกับพื้นเหมือนผู้ชายนะคะแล้วก็จะยกขึ้นมือไหว้พร้อมในระดับที่สองเหมือนกันก็คือนิ้วโป้งมืออยู่ที่จมูกและนิ้วชี้จะอยู่ที่ติ่งหูนะคะเมื่อไหว้เสร็จปล่อยมือถอยเท้าขวาขึ้นมายืนตรงนะคะแล้วก็ถอยหลังเดินกลับไปนะคะเดี๋ยวดูคลิปเต็มๆกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการรับสิ่งของในขณะที่ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้นะคะ ในส่วนของ ผู้ชายเราจะเดินเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะเดินเข้าไปพอประมาณจากนั้นอยู่ตรงหน้าผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ทำการไหว้ระดับที่สองซึ่งนักเรียนสามารถหาดูคลิปได้ในคลิปการไหว้ระดับที่สองที่ ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ และจากนั้นค่ะให้ผู้ชาย ก้าวเท้าขวาออกไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ย่อขาซ้ายเข่าซ้ายให้ชิดกับข้อเท้าขวาค่ะฝ่าเท้าขวาลงเต็มพื้นนะคะยื่นมือออกไปรับสิ่งของ หลังจากนั้น ก็ยืนขึ้น แล้วก็ถอยหลังกลับนั่นคือ จบการรับสิ่งของจากผู้ใหญ่ขณะนั่งเก้าอี้ของผู้ชายนะคะส่วนในส่วนของผู้หญิงผู้หญิงจะเดินเข้าไป เหมือนกันค่ะจากนั้น ให้ ผู้หญิงก้าวเท้าขวาออกไปแล้วก็ย่อเข่าซ้ายลงนะคะให้ข้อเท้ากับหัวเข่าชิดกันเหมือนเดิมค่ะโดยส้นเท้าขวายกขึ้น เล็กน้อยนะคะ ลักษณะลาดเอียงและ ไหว้ในระดับที่สองนะคะ โป้มือที่จมูกนิ้วชี้อยู่ที่ผิงผมนะคะจากนั้น วางมือลงนะคะแล้วก็ยื่นมือออกไปมือขวาไปรับสิ่งของ แล้วก็ยืนตรงค่ะจากนั้นก็ถอยหลังกลับเป็นอันจบค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันนะคะ